สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเปิดแผลมะขามที่เราตอนเอาไว้ ว่าเราจะเปิดยังไงให้มันอยู่ในลักษณะที่ ไม่ฉีกไม่ขาด แล้วก็แผลมันจะหุ้มดี มันมีวิธีครับไปดูกันเลย เนี่ยครับมะขามเสริมราก ที่ผมตัดแต่งกิ่งไปแล้ว คราวนี้วันนี้เราจะมาเปิด มากรีด ผ้าเทปออกกัน แล้วเราก็เคียนไว้อีกรอบหนึ่ง ก็คืออุปกรณ์ก็จะมีคัตเตอร์ครับ คัตเตอร์ใหม่เราก็จะกรีดลงไปเลย กรีดเบาๆนะครับ แล้วเกะออก นี่ มันก็จะได้แผลลักษณะนี้แผลหุ้มสนิทดี อันนี้เราก็จะกรีดลงไปเหมือนกัน อ่ะต้นนี้ไม่ติดต้องทำใหม่ละ อันนี้ อืม อันนี้สนิทดี ต้นนี้เราต้องจัดการทำใหม่ละ แล้วเราก็จะเอา เทปพันกิ่งครับ รัดไว้ รัดไว้เฉยๆก็คือเคียนแล้วก็มัด มัดไว้เฉย เคียนแล้วก็มัดไว้เฉยคือช่วยหุ้มอีก นี่ครับ ก็แค่เคียน เคียนแล้วก็มัดไว้ เคียนแล้วก็มัดไว้ ส่วนตัวนี้ทำยังไง ตัวนี้เราก็จัดการเสริมเลยครับเนี่ย ตัดตัดปลายนี้ให้เสมอ แล้วก็คว้านตัวนี้ ให้มันเป็นรูปตัวทีก็ได้หรือไม่ก็เป็นลิ่มก็ได้ แล้วก็เฉือนตัวเนี้ยให้เป็นปากฉลาม แล้วดูแผลมัน มันเอามาประกบกันอย่างเงี้ย ให้มันสนิท แล้วเราก็เขียนผ้าเทปทิ้งไว้เลย ทำเลยครับ เนี่ยครับ เราก็ปาด ปาดเอาเนื้อออกให้มันเป็นลักษณะนี้เท่ากับบาดแผลนี้ เลขตัวหนึ่ง เราก็เฉือนเป็นปากฉลาม แล้วก็ขูดด้าน ด้านขอบนี้ด้วยนะครับสองฝั่ง ข้างข้างในนี้ให้มันถึงแกนนะครับนี่ ถึงแกนแล้วเราลองเอามาทาบทาบกันดู ว่าแผลสนิทหรือเปล่า อย่างเงี้ย ถ้าแผลสนิทอย่างนี้ก็ใช้ได้เคียนเลย นี่ครับ ถือว่าใช้ได้ อันนี้ราก เสริมรากครับนี่วิธีเสริมราก แล้วเราก็เคียนเลย เหมือนเหมือนเนี่ย แต่อันนี้มันไม่อยู่เราก็ทำใหม่เลยวันนี้ หลังจากเขียนแล้วมันจะได้ลักษณะนี้ ถ้าแผลปิดสนิท ก็จะมาได้ลักษณะนี้ คือแผลหุ้มดี แผลหุ้มสนิทเป็นต้นเดียวกัน น้ำเลี้ยงก็ขึ้นไปต้นนี้ได้ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามผมนะครับ ผมจะพา ไปกรีดแผลต่อไปดูให้ดูอีก ต้นต่อไป ว่าสนิทดีขนาดนี้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันเลย ต้นต่อไปแล้วก็กรีดเลยครับนี่ กรีดบาดแผลมัน ว่าแผลปิดสนิทหรือเปล่า ต้นนี้ใช้ได้ครับ ต้นตอนมาแผลปิดสนิทดี กรีดออก นี่มันหุ้มต้นมัน เนี่ย อันนี้ ไม่อยู่ ไม่ติดแล้วต้องทำใหม่ ก็จะได้อยู่กิ่งนี้ กิ่งนี้เราก็ทำใหม่เลยครับ เราก็ตัดเลย ตัด เตรียมทำปากฉลามใหม่ ถ้ามันไม่อยู่ แล้วก็โค้งต้น เนี่ย ให้มันเข้าสนิทกับต้นเนี่ย ทำทีละต้น เหมือน เหมือนเก่าครับ ทำเป็น ตัวทีก็ได้หรือเป็นลิ่มก็ได้ แล้วก็ให้แผลเท่ากันนะครับ แล้วเราก็ประกบ เราก็จะได้ลักษณะนี้ ตอนไปเลย ส่วนต้นนี้ทิ้งไว้ก่อน ถ้ามันทาบ ไม่ได้ เราก็รอแขนงมันงอกขึ้นมาให้มันสูงขึ้นมาขนาดนี้ ให้แขนงต้นเนี่ยให้มันรัดใหม่ สูงขึ้นมาพอสูงขึ้นมาขนาดนี้แล้วแล้วเราค่อยมา มาเสริมใส่ต้นนี้ เพราะนี่มันสั้นไป มันสั้นไปแล้วไม่เป็นไรปล่อยทิ้งไว้มันแตกใหม่ครับ เรามาดูต้นต่อไปกันเลย อันนี้ติดดีแล้ว ถ้ามันมีมะขามรัดใหม่ออกมาจากกิ่งนี้เราก็ตัดทิ้งเพราะว่า ต้นนี้ เราเสริม เสริมรากแผลปิดสนิทดีครับเนี่ย อันนี้เราก็จะกรีด กรีดดูผ้าเทป เอาผ้าเทปออก เพื่อไม่ให้ มดหรืออะไรมันเข้าไปอยู่ทำรังโอ้อันนี้แผลปิดสนิทดีครับนี่ใช้ได้ แผลปิดสนิทเนียนดี เราก็เอาผ้าเทป พันกิ่งพันไว้ก่อน ช่วยล็อกเผื่อลมโยก ลมพัดมาแรงๆมันจะหลุด ครับเท่านี้ก็เสร็จแล้วเนี่ย แผล แผลปิดสนิทดี หุ้มกันดี รอวันโต เนี่ยครับการ การเปิดปากแผลไอ้การเปิด การกรีดผ้าเทปหลังจากที่เราตอนไว้มาดูบาดแผลกัน ถ้าสนิทก็จะแบบนี้ถ้าไม่สนิทก็เหมือนที่ผมพาทำทำเลยทำต่อไปเลยไม่ให้เสียเวลา ครับ คลิปนี้ก็ มีแค่นี้แล้วครับ เดี๋ยว ผมจะทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้ดูอีก เดี๋ยวไปดูกันต่อว่าจะมีคลิปอะไรที่ผมจะจะลงอีก ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ผมมีคลิปใหม่ๆลงตลอด